ส่งเป็นกำลังใจให้
นี่ถ้ากินหมดขวดนี้ก็ตาค้าง
แต่วันนี้ เนื้อได้แล้วนะ
เต้นไม่รอด
ถึงขั้นตาค้าง
กินก็อยู่บ้านแข็งแรงไม่ต้องบ่น
ตอนนี้เป็นเป็นพยานนะ
ด้วย
ว่า
ว่าเนื้อได้แล้ว
ได้แล้ว
ส่วนได้แล้วแต่ยังไม่มั่นใจนั่นเอง ตอนนี้คือเหลือบวกท่า
แล้วเดี๋ยวรวมรวมเต้นอีกนะ
รวมเต้นนะ
ตาย จบแล้วลง
ไม่ตายพรุ่งนี้ต้องได้
ลงอยู่เนาะ
สัญญาพรุ่งนี้ตอนเริ่มต้องมาซ้อมให้ดูอีกรอบสองรอบสามรอบ
เล่นเล่นบทชื่ออะไรนะในคฤหาสน์ประสาทแตกเล่นอะไรนะเจ๊อะ
ซันนี่
ซันนี่ ในเพลงคุณพี่ค่ะ
นะพรุ่งนี้
คุณพี่ค่ะ
ถ้าวันนี้ใครได้ดูละครจะหมั่นไส้หนูมากอะ
นี่หนูต้อง
เราดู
ตลกเลยตลกเลยเฮียแม็กเลยแกคุณพี่คุณพี่รู้ไหมคะว่า
ดูตามัน
สวค่ะ ชาย หญิงอะไรอย่างเงี้ยตลกดิ ต้องทีค่ะคุณพี่คุณพี่คุณพี่เขาคุณพี่หนูอ่านหนังสือค่ะอ่านหนังสือแล้วตาถลนออกมา
แล้วน้องสอนนะ
น้องสอน
น้องตอนเป็นเด็กไม่สบาย
พูดแล้วต้องแบบเป็นลม
ตลกเลย
ไอ้นี่เรื่องร้องไม่ห่วง
ไม่ห่วงสักเรื่อง
ห่วงสักเรื่อง
ห่วงเรื่องไม่มีแรง ห่วงเรื่องไม่แข็งแรง
ต้องเต้นบ่อยๆเขาวิ่งไม่ได้เหรอคะน้อง
เราห่วงเรื่อง ใช่เขาเจ็บ
ใช่
ถึงวิ่งไม่ได้เจ็บข้อเท้า
ข้อเท้า
ก็ซิทอัพเอาซิทอัพคือออกกำลังกายจริงๆอะค่ะไอ้ที่เขาออกกำลังกายทั่วไปอ่าใช่
หนูว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องต้องหน่อย
สัตว์เพสัตว์ตายอย่ามากัดกันเลยลูก
ที่มุมข้างหน้านี้ เวลาเวลาเวลาอยู่ในห้องน้ำจะอาบน้ำอ่ะ
อันนี้มันตอนปลุกป่ะ
ก็คือเอาแขนให้ตึงเนี่ยยืนให้ตึงแตะผนังไว้แล้วก็เอนตัวลงมา เนี่ยอันเนี้ย่
นี
ลงไปให้เยอะที่สุด
อ่าฮะ
โดยที่แขนตึงขาตึงเนี้ย
นี่
อันเนี้ยข้างละยี่สิบพอ ต่อการอาบน้ำหนึ่งครั้ง
แล้วมันลงแล้วมันลงได้ไงอะทำไมมันตึงทำไม
โอ้
มัน ตรงเนี้ยแอนแลนมันจะหาย
โอ้
แล่นแล่นน่ะเหรอ
เออ
อึส
อุ้ยมันไม่ตึงอะ
เอ้ยแขนตึงดิแขนตึงดิแขนตึงแขนตึงแขนตึงขาตึง
อึส เสาเขาจะพังไหมมิอึส
อ่าแล้วลงไปให้แบบลงไปเออให้ใกล้สุดเลยที่แขนตึง
อึส อึส
โอ้โหโอ้ยปวดนะเนี่ย
เออ
ข้างละยี่สิบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อึส
เวลาอาบน้ำเช้าทีหนึ่ง
นี่ลดเอวเหรอคะ
เวลาอาบน้ำเย็นทำเซตละยี่สิบ
สิบรอบก็ตายแล้ว
ภายในอาทิตย์หนึ่งเห็นผลเลย
โอ้ย
นี่มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอคะ
ง่ายอย่างนี้เลย
ครูปอยน่ารักอ่ะ
ลงให้เยอะๆไปเออ
มา มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
อันนี้อันนี้น่ามีอารมณ์ตลอดเนี่ยเขาเรียกว่า move movement แบบว่ามีอารมณ์ด้วยคือแบบร่าเริง
โอ้ยปวดนะเนี่ย
พี่ตอนออดิชั่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยครูปอยหน้าแบบ
เห็นเล่นๆไม่เป็นไร
ออดิชั่นนี้มาแนวแนวดุดันนะโหดร้าย
จ้า น่ากลัวมาก
ใช่
ครูปอยอ่ะ
ครูปอย
ไม่หรอก
กลัวกลัว
ด่าเสร็จก็หัวเราะเยาะเด็กต่อ เสียงเสียงอย่างนี้เลย
โอ้ปอย
มีมีอยู่คนหนึ่งเขามาจังหวะซวยเต็มที่ตั้งแต่ตั้งแต่หัวจดเท้า
เออ
จนถึงร้องเพลงไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
โอ้ปอย แล้วหัวเราะอะ
แล้วเด็กทำไงอ่ะ
กำลังเด็กไปหมด
โอ้ไป
จริงเหรอ แล้วก็ขำพูดเสร็จแล้วก็ขำ
นี่ พูดเสร็จแล้วก็หัวเราะ
ตลกอ่ะ
อุ้ย
หนูเหงา
เหมือนแบบ เหมือนหัวเราะเยาะเย้ยเขาอ่ะ
มีช็อตหนึ่งบอกว่าหนูอยากได้คอมเมนต์ค่ะ
มา
หันปุ๊บได้ค่ะ เรียนร้องเพลงมาอีก หนึ่งปีสี่ปีค่ะ
เยี่ยมเล
แล้วหัวเราะ
ย
เด็กก็แบบ
แดดก็ตึงนะคะ
ไม่ตกลงว่ายังไงกันแน่เนี่ยแต่เราพูดจริงๆนะคือมันเพี้ยนมากอ่ะ
แล้วเราก็ต้องคอยเตือนกันว่าแบบอย่าหัวเราะเยาะอย่าหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะยะ
อย่าหัวเราะเขาอย่าหัวเราะ
ครูคะไม่ได้หัวเราะยา
แบบขำที่ตัวเอง
เรา
ไม่น่ารัก
พูดใช่ไหม
เฉยๆอ่ะ
อ่ะตลกเลย
เราต้องเราต้องไปรวมกันหรือยังคะ
เอ้ยทำไมขนมปังทิ้งไว้เนี่ย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอ้ย
ยังได้อยู่อีกหนึ่งรอบ
อาแปะ
ห้านาทีไป
ที่ถึงแปะอ่ะ
เจ็บนิดๆแต่ว่ากูรักเต้นด้วย
เอออย่าเลย
เอ้ยอย่าเลย
เดี๋ยวจะเจ็บมาก
เอาไปเจ็บนิด